โอ้
เอกอย่าซนอย่าซิ่งนะ
ครับผม
คุยกับกรรมการนะครับ
ครับ
เชิญครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมชื่อนายอำพลโพกระจากมาจากพระนครศรีอยุธยาครับชื่อเล่นชื่อเอกครับ
เอก
เอกคะครูรบกวนขออนุญาตถามได้ไหมคะเกิดอะไรขึ้นกับขาของเราคะ
ผมก็รับเหมาก่อสร้าง
ครับ
อืม
แล้วก็เกิดอุบัติเหตุครับ
อืม
ตกหลังคาโกดังมาครับ สูงประมาณยี่สิบเจ็ดเมตรครับ
อืม
เดี๋ยวถ้าตกได้ยังไงคะ
อืม
คือผมจำได้คือภาพสุดท้ายคือผมไปหยิบตัวตัดนะครับตัวตัดกระเบื้อง แล้วตั้งแต่นั้นก็คือจำอะไรไม่ได้เลยแล้วก็ตื่นอีกทีโรงพยาบาลเลยครับ
คืออันนี้ครูเคยเห็นคนบางคนตกแค่สามชั้นอาจจะถึงชีวิต
ใช่ครับอย่างผม
ทำไมเราสูงขนาดนี้แล้วไม่เป็นไร
ในกรณีผมอ่ะมีแบบว่ามีน้ารับเหมาก่อสร้างคนหนึ่งอ่ะเขามาวิ่งรับหัวผม
อ๋อ
ใช่มารับหัวผมหัวผมเลยไม่ฟาดแต่ร่างกายจะหักหลายส่วนมากฮะสะโพกแตกหลังหักคอหักหักหักหลายส่วนฮะ
ขอโทษนะคนที่ไปรับคุณเป็นอะไรป่ะฮะ
หัวเข่าแตกสองข้างครับ
โอ้โหเขาเล่าให้ฟังไหมคะว่าเขาเห็นเหตุการณ์ยังไงเขาถึงโผล่เข้าไปรับทัน
ไม่เลยครับเพราะว่าผมนอนโรงพยาบาลเขาก็อยู่โรงพยาบาลเหมือนกันคือไม่ได้เจอกันแต่แม่ผมกับแฟนผมเนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังอะไรฟังอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ครับโอ้โหไม่รู้จักกันด้วย
ไม่รู้จักครับ
ใจเขาต้องสุดจริงๆอ่ะ
ใช่ฮะ
โทษนะครับ ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ครับ
ตอนที่ตกผมอายุยี่สิบครับ
อ๋อก็สิบเอ็ดปีมาแล้ว
โอ้โหแล้วคบ แล้วคบกับแฟนมานานเนี่ยครับ
สิบเอ็ดปีกว่าๆแล้วครับ
อ๋อแสดงว่าก็เพิ่งคบกันนะสิคะช่วงที่เราอุบัติเหตุ
เพราะ ใช่ครับคบกับแฟนได้อยู่สามเดือนครับตอนดีๆ
โอ้โห
แล้วก็อยู่ด้วยกันมาสิบเอ็ดปีครับ
ครับ
โอ้โหผู้หญิงคนนี้นี่สุดจริงๆ
สุดยอด
ใช่ครับ
ตอนนั้นพอได้รู้ข่าวทุกอย่างแล้วปลอบใจตัวเองยังไงครับ
ผมบอกกับแฟนผมอ่ะผมบอกว่าตัวเองอยู่กับเขานะผมขอทำใจแค่ปีเดียว
อืม
ถ้าตัวเองจะไปก็คือไป
อืม
แต่เขาก็ไม่ไปเขาก็อยู่กันมาด้วยกันก็คือให้กำลังใจกันมาตลอดนะครับคือลำบากก็ลำบากด้วยกันสุขก็สุขด้วยกันนะครับ
โห
คู่แท้
คู่แท้จริงๆแล้วถึงปีไหมคะที่ทำใจได้
ครับ
ไม่ถึงปีครับประมาณ สามสี่ เดือนพอเริ่มขยับได้แล้วก็เริ่มมาขายลอตเตอรี่
อ่า
แล้วก็เจอปัญหาหลายๆอย่างผมก็มาดูโทรทัศน์ไปเจอพี่สายลมแตะแนวอะครับ
อืม
เขาแกะรองเท้าผมก็เลยเฮ้ยเราวาดรูปได้อะไรได้เราก็เลยมาหัดแกะรองเท้า
อ
ก็เลืยเป็นจุดเริ่มต้นของการแกะรองเท้าของผมครับ
ม แสดงว่าปัจจุบัน สิ่งที่ทำอยู่ก็คือการแกะรองเท้าขายนี่ด้วย
ใช่ครับ
เหรอคะ แล้วแล้วฝึกยังไงคะไปฝึกกับพี่สายลมเขาไหมหรือว่ายังไงคะ
ไม่ได้ฝึกกับพี่สายลมครับก็คือเหมือนว่าเขามีคลิปอะครับออกมาตอนนั้นที่ผมฝึกจะมีคนออกมาทำคลิปน้อยมากก็เลยแบบว่าติดตามพี่เขาดูพี่เขามาโดยตลอด
อ่า
แล้วอย่างนี้แกะอยู่ที่บ้านหรือไปแกะที่ร้านหรือยังไงฮะ
เป็นแกะที่บ้านครับก็คือเป็นแบบว่าลูกค้าสั่งแล้วเราก็แกะ
ออเดอร์มาทาง
ก็คือออเดอร์ตามตาม เฟซบุ๊ก กับเพจครับ
อ๋อ
เพจชื่ออะไร
ชื่อเพจแตะมันแนวครับ
แตะมันแนว
แปะมันแนว
ครับผม
อ่าเออเท่เท่เท่
แล้วต่อคู่อะฮะ
ก็แล้วแต่ครับมีสามร้อยถึงห้าร้อยอะครับ
ขึ้นอยู่กับความยากของลาย
ใช่ก็คือเขาจะไปหาลายของเขามาแล้วเราก็จะมาวาดให้เขา
ครับ เท่าที่แกะมามีคู่ไหนที่จำไว้เลยว่าโอ้โหนี่สุดยอดของฝีมือเราเลย
ยังไม่มีครับ
ยังไม่มีเหรอ
ครับเพราะว่า
ก็แกะได้หมดตามที่ออเดอร์มา
ใช่ครับก็คือเราฝึกในตัวเองว่าเพิ่มระดับความยากไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับ
อ
อืม
อืมืเจ๋งมากเลย
มอืมเจ๋ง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 
วันนี้ก็คงต้องมาโชว์แกะแน่นอนนะคะ
แกะแน่นอน
ครับผม
ก่อนที่จะไปดูโชว์กันนะครับความฝันที่อยากได้กลับไปคืออะไรครับ
ก็อยากได้ทุนไปประกอบอาชีพลกแกะรองเท้าแตะครับ
อ่ะ
อื
อื
ม
ม
ขอให้ได้ขอให้ได้ขอให้ได้
อ่า
ขอบคุณ
มา
ฝีมือ
ครับ
พร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
เชิญค่ะ
เชิญครับ
สวัสดีครับเอก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ท่านคณะกรรมการครับโจทย์แรกให้เอกแสดงฝีมือให้กรรมการดูว่าวิธีการแกะรองเท้าของเขาเป็นอย่างไร ท่านคณะกรรมการเลือกได้ว่าอยากได้ลายอะไรครับ
ลายอะไรที่เป็นเป็นดอกไม้ก็ได้ดอกอะไรก็ได้เลยค่ะ
ได้
ดอกไม้ได้ไหมครับเอก
ได้ครับ
ดอกไม้จันทร์แล้วกัน
ดอกไม้
ไม่เอา
ครู ไม่ดีนะเอาดอกไม้ธรรมดา
ดอกไม้นะครับอย่าฟังพี่หอยนะครับ
ได้ครับ
ครับผม
ได้
เดี๋ยวเขาวาดก่อนครับ
อ่า
ค่ะ
ปกติเราเป็นเด็กที่แบบมีหัวทางศิลปะวาดรูปไหมครับ
คือเราไม่ค่อยเก่งเรื่องหนังสือสักเท่าไหร่
อ๋อ
ก็จะเก่งไปเรื่องวาดรูปแทนอะไรแทนนะ
มีความสุขเวลาทำสิ่งนี้
ใช่ครับ
อ๋อกล้วยไม้ใช่ไหม
เขาเรียกว่าดอกอะไรผมก็จำชื่อไม่ได้เหมือนกัน แต่ผมว่า น่าจะเหมาะครูเงาะ
<laughs>
เสร็จแล้วครับ
เออดอกใหญ่ด้วย
นี่คือ
วาดครับ
ร่างก่อนนะครับขั้นตอนต่อไปคือการแกะครับ
ค่ะ
น้ำหนักในการกดลงไปต้องเท่ากันไหมครับ
ก็เท่ากันครับ เพราะว่า เรา ลึกไปมันก็จะเว้าไม่ค่อยสวย
ลายอะไรที่คนแบบยอดนิยมที่สุดครับ
ก็เป็นลายพวกตัวการ์ตูนนะครับ
อ่า
แล้วแต่ลูกค้าเขาชอบอะไร เขาก็จะสั่งเราครับ
นี่ถามนิดนึงมีแกล้งกันไหมเช่นเอาเอาลายหน้าเพื่อนมาแกะอะไรเงี้ยมีไหม
ยังไม่มีนะฮะ
อ่าไม่มันมีบางคนแกล้งจริงนะ
ใช่ใช่
แกล้งแบบให้แกะหน้าเพื่อนอะไรเงี้ย
เออ
มีคนเขาให้แกะหน้าเมียเขาเหมือนกัน
อะไรนะเคยมีจริงเหรอครับให้แกะหน้าแฟน
มีครับ ใช่ครับ
คนที่ให้แกะคือสามี
ใช่ครับ บอกได้ครับ
ครับแล้วเขายังมีชีวิตอยู่ไหมครับ
น่า น่าจะยังอยู่ครับ
จ้ะ
ก็น่าจะไม่สมบูรณ์แหละนะฮะ
เออน่าจะมีบาดแผลเต็มตัว
ค่ะ
เออ
ครับผม
ไปไปทำอย่างนั้นกับคนที่เราควรเคารพได้ยังไง
เท้า
<laughs> ไม่ได้
เออ
คือคือเท้าเขาเนี่ยมีหน้าเมีย
เออ
ส่วนหน้าเขามีเท้าเมีย
เออ
อ๋อ เออ เป็นไปได้ เป็นไปได้ อย่างรองเท้านี่เวลาทำเสร็จเขาถ่ายคู่กับหน้าเขาไหมฮะ หรือมีถ่ายคู่แบบ เอ้ย มาแล้ว รองเท้ามาแล้ว
ก็แบบว่ามีแบบว่า
เฮ้ยอ๋อ
ตอนนี้เราเริ่ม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 แกะนะครับเริ่มจะดึงผิวชั้นบนออกฮะคนส่วนใหญ่ที่ซื้อไปเนี่ยซื้อไปใช้ถูกไหมครับไม่ได้ซื้อไปเก็บ
ใช่ครับ อย่างปีเนี้ยมีแบบว่าแม่ปีที่แล้วแม่ไปซื้อสั่งผมแล้วปีนี้เขาพาครอบครัวมาซื้อทั้งบ้านเลย
อ่า โอ้เขาเอารองเท้าให้เราหรือว่าเราต้องไปซื้อมาด้วย
ผมจะเป็นคนซื้อมาก่อน
อ่าแล้วก็บอกเบอร์กันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ว่าลายอะไรเบอร์อะไรสีอะไร แล้วเราก็ไปซื้อมาครับ จะแบบว่าไม่ได้แบบว่าเก็บตังค์มาก่อนหรืออะไร ก็คือแบบว่าเราเชื่อใจอะฮะ
อ๋อคือไม่ต้องมัดจำก่อน
ใช่ครับ ไม่ต้องมัดจำ
แล้วเคยมีลูกค้าที่ลืมให้สตางค์ไหมครับ
มีครับ
แกะไปแล้วลืมให้สตางค์
มีครับ
น้ำเสียงเอกเปลี่ยนไปนะครับ
มีครับ มี มีเยอะครับ
เยอะไหมครับ
เยอะครับ
เยอะด้วยเหรอโห
เอ่อถ้ามีโอกาสบอกเขาได้อยากจะบอกเขาด้วยน้ำเสียงที่ไพเราะว่า
มาเอาทีครับ <chuckles>
<laughs> คือมันลงทุนไปแล้วอ่ะ
ใช
อืม
่
เอกครับตั้งแต่แกะมาลายไหนแกะยากที่สุดครับ
ก็เป็นแบบพวกลายการ์ตูนแบบว่าเป็นลายเส้นเยอะๆอะครับ
อ๋อ
ก็จะแกะยากแล้วก็
มันละเอียดถูกไหม
ใช่ครับจะใช้เวลานานกว่าลายปก
นานสุดในชีวิตที่เคยแกะครับกี่ชั่วโมงครับ
ก็ประมาณคู่หนึ่งอยู่สิบสองชั่วโมงครับ
โอ้โห
คู่เดียวฮะคู่นั้นราคาห้าร้อยครับ
โอ้โหสิบสองชั่วโมงห้าร้อยโอ้ยดึงแล้วเส้นยาวเลยครับ
เสร็จแล้วครับ
เรียบร้อย
ศิลปะมันดีนะ
งานฝีมือครับ
สวยงาม
คือพอศิลปะเนี่ยมันมันไปอยู่ที่ไหนมันทำให้ของมันมีมูลค่าขึ้นทันทีนะฮะ
จ้ะ
รองเท้าปกติที่แกะกันนะครับ จะมีขนาดประมาณ สิบคูณยี่สิบเซนติเมตรแต่โจทย์สุดท้ายที่เราท้าทายเอก เราท้าทายด้วยขนาดพื้นที่ในการสร้างสรรค์งานศิลปะ เก้าสิบคูณเก้าสิบเซนติเมตรครับ
โอ้
สามฟุตคูณสามฟุต
และเราก็ให้เอก ออกแบบสร้างสรรค์ลายเอง ดังนั้นโจทย์นี้ ให้เวลาเอกเต็มที่เวลาเท่าไหร่ก็ได้ครับและเราบันทึกผลงานเอกไว้แล้วล่วงหน้าครับเอกครับเชิญด้านนี้ครับ
ว้าว เก้าสิบ ก็แบบ
ดีเอ
เป็นยาวเป็นโซฟาเลย
ใหญ่มากครับเกือบเมตรครับ และนี่คือ ผลงานที่เราบันทึกไว้ล่วงหน้าครับ ทีมงานพาเอกไปยังห้องที่เราจัดเตรียมไว้นะครับ
อืม โอ้
นี่คือแผ่นยางครับ
เฮ้ย
อุ้ย ลายอย่างละเอียดอะ
ละเอียดมากนี่คือโจทย์ที่เราไม่ได้บอกเขานะครับเขาคิดเองครับ เก้าสิบคูณเก้าสิบ นี่คือเนื่องจากมันแผ่นใหญ่มากครับเราตัดแบ่งครับเป็นชิ้นแล้วมาประกอบกันจะได้ขนาด เก้าสิบคูณเก้าสิบ ครับ
พอจะเดาได้แล้ว
แผ่นยางนี่เราไม่สามารถหาที่ไหนได้นะครับก็ได้รองเท้านันยางช้างดาวเนี่ยครับช่วยกรุณามอบให้เราครับ
โอ้
เสร็จแล้วครับ
ไอ้ยะ
รอดูเลยรอดูเลย
นี่คืองานที่ยากที่สุดในชีวิตไหมครับ
ยากที่สุดครับ แล้วก็เป็นงานที่ท้าทายตัวเองนะครับ ผมไม่เคยแกะลายไทยมาก่อน งานนี้เป็นงานแรกของผมครับ
อืม
ที่เป็นแกะลายไทยขึ้นมาภูมิใจครับ
สุดยอดฮะ
ท่านคณะกรรมการครับและนี่คือผลงานของเอกครับทีมงานครับมาเลยครับ
โอ้
ท่านคณะกรรมการครับและผลงานชิ้นนี้ ก็คือ
โอ้
สวยงาม
โห
เอกครับ งานชิ้นนี้เราตั้งชื่อไว้ไหมครับ
งานชิ้นนี้ผมตั้งชื่อว่าเป็นป่าหิมพานต์ในจินตนาการผมครับ
อ๋อ
อ
ก็มี
ืม
กินรีแล้วก็มีสัตว์ป่าตาม ป่าหิมพานต์นะครับ
ผมว่านี่คืองานศิลปะอีกรูปแบบหนึ่งฮะเ
ครับ
อา
หมือนการแกะสลักไม้ เหมือน
ครับ
ค่ะ
การแกะสลักบนโลหะแต่ว่านี่คือแกะลายไปบนยางแผ่นใหญ่ๆ
ใช่
อือหือสุดยอด
สวยมาก
ท่านคณะกรรมการครับสามวันเต็มๆเอกทำงานชิ้นนี้อย่างไรเรามีภาพแบบ fast speed มาให้ชมครับ เชิญครับ นี่คือขั้นตอนการร่างลายก่อนนะครับ นี่คือทำเพียงคนเดียวลำพังครับ ทีมงานผมบอกว่าใช้เวลาประมาณสามสิบชั่วโมงครับเขาทุ่มเทมากครับ
โอ้โห โอ้ย
ป่าหิมพานต์ในจินตนาการครับ เดี๋ยวก่อนอื่นให้ทีมงาน นำลงไปเก็บรักษาก่อนนะครับ ท่านคณะกรรมการครับ รู้สึกอย่างไรกับเอกครับ
ชีวิตคนเรามันก็เหมือน ก็คล้ายๆที่เอกเล่านะคนเรามันก็มีมีวันล้มมีวันตกลงมาบ้าง
ใช่ครับ
แต่มันสำคัญที่ว่าเราลุกได้ เราสู้ต่อได้ แล้วพอสู้ต่อเราถึงเห็นเอกเห็นศิลปินวันนี้ครับผมยินดีที่ได้รู้จักนะครับสู้ๆนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ท่านคณะกรรมการครับ ความฝันของเอกครับอยากขอทุนในการประกอบอาชีพครับเพื่อไปสร้างสรรค์งานที่เขารักให้ได้มากที่สุดครับ ทั้งสามท่านครับ
วันนี้พวกเราขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับเอกนะครับ วันนี้พวกเราให้
ผ่าน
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 ฮะ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
เอกครับ พี่ซุป บอกเล่าเรื่องราวชีวิตของเอก บอกเล่าความมหัศจรรย์ บอกเล่าสิ่งที่เอกรักและค้นคว้าจากอินเทอร์เน็ตนำมาประยุกต์กลายเป็นอาชีพให้ทาง เอ เอส ได้ทราบ เอ เอส ดีใจมากและอยากร่วมเป็นส่วนหนึ่ง ในการสร้างความมั่นคงให้กับอาชีพของเอกครับ ขอมอบทุนในการประกอบอาชีพให้กับเอก สี่หมื่น บาทจาก เอ เอส ครับ และ เอ เอส ทราบว่า งานที่เอกทำจำเป็นต้องมี อุปกรณ์บางอย่างเอกหันไปมองด้านนั้นนิดนึงครับ เอามือปิดตาไว้ก่อนครับสักครู่ครับเอกครับ
โอ้โห
อืม
เฮ้ยมีแดงเหลืองด้วย
เอ้ยชอบอ่ะ
เอกครับหันกลับมามองได้แล้วครับ
ขอบคุณครับ
ตรงนี้คือรองเท้าแตะนันยางช้างดาว หนึ่งร้อยแปดสิบคู่
ขอบคุณครับพี่ซุป
ครับ
เมื่อกี้คุยกับครูเงาะเพิ่งรู้ว่านันยางธรรมดาเราคลาสสิกคือสีสีฟ้า
เนี่ยเพิ่งรู้
ครับ
นี่เพิ่งรู้ว่ามีสีอื่นด้วยเหรอ
อุ้ยเขาหลากหลายเลยเขาหลากหลายเลย
เหรอนี่
เฮ้ยจริงป่ะ
ชอบสีแดงมาก
มูลค่าตรงนี้ครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท
ครับ
รองเท้าแตะนันยางช้างดาวบอกว่าให้ฟรี
โอ้ สุดนะ
ขอบคุณมากค่ะ
ให้ฟรีเพื่อสนับสนุนผลงานศิลปะของเอกครับทั้งหมดนี้เป็นของเอก ตอนนี้ความรู้สึกในใจของเอกรู้สึกยังไง
ดีใจครับ ผม แบบว่าพูดอะไรไม่ออกอะคือ เรามี สิ่งที่เราอยากทำแล้วมันก็ได้ทำอะ
ไม่ใช่แค่เอกได้ทำเนี่ยนะครับแต่สิ่งที่เอกทำเนี่ยครับมันเป็นเป็นเป็นแรงบันดาลใจให้กับพวกเราทุกคนคือพวกเราทุกคนก็จะมีอุปสรรคในชีวิตที่เยอะมาก แต่พอฟังเรื่องราวจากเอกแล้วฟังว่าเอกสู้กับสิ่งนั้นยังไงพวกเรารู้ว่าเมื่อเราเจอความยากในชีวิตเนี่ยเราจะต้องก้าวข้ามได้เหมือนที่เอกทำสำเร็จในครั้งนี้ พี่ซุปเชื่อว่า น่าจะมีคนในชีวิตที่เอกอยากจะพูดถึง เอกครับอยากจะบอกอะไรกับแดงครับ
ก็ ขอให้อยู่ผมไปนานนะครับ อย่าทิ้งผมไปไหน ผม รักมากครับ ผู้หญิงคนนี้
ผมดูแลผู้หญิงคนนี้ไปตลอดนะครับ จนกว่าผม ไม่กับเขาก็ตายไปข้างหนึ่งครับ
นี่คือความรักที่ยิ่งใหญ่มากครับ ท่านกรรมการครับ เอกพยายามตามหา คุณน้าท่านนั้นนะครับที่ถลาไปรับเขา และช่วยเขารอดชีวิตได้แต่เขายังยังหาไม่เจอเอกครับถ้าสมมุติว่าวันนี้คุณน้าท่านนั้นมีโอกาสได้ชมรายการอยู่เอกมีอะไรจะบอกกับท่านครับเชิญได้เลยครับ
นะครับผมขอบคุณมากครับที่รับผมในวันนั้นที่ตกที่โคราช ผมชื่อเอกนะคงจะจำได้ ผมขอบคุณมากที่ รับผมในวันนั้นที่ผมไม่ตายถ้าผมไม่มีน้าผมคงจะตายไปแล้วครับ ถ้าน้าไม่รับก็ไม่มีผมในวันนี้ครับ
อืม
เอกครับขอบคุณจริงๆที่มารายการในวันนี้นะครับวันนี้
ครับ
มีทุนในการประกอบอาชีพแล้วก็มีรองเท้าตรงนี้นะครับมอบให้เอกจาก เอ เอส รวมมูลค่า ห้าหมื่นแปดพัน บาทครับ คนเราเกิดมาเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้แก่กันและกันนะครับหนึ่งในนั้นก็คือผู้ชายคนนี้ครับ เอกครับขอบคุณมากๆครับเอกครับ
ใจทำด้วยอะไรอะกู บุ๊บเข้าไป
เนาะ
ท่านคณะกรรมการครับข่าวดีที่อยากแจ้งครับโครงการ เอ เอส อุ่นใจไซเบอร์ ลูกหลานของเราไม่ต้องกังวลอีกต่อไปแล้วเวลาเข้าโลกไซเบอร์ครับเรามีเครื่องมือที่สามารถวัดความฉลาดทางดิจิทัลได้ด้วยตัวเองครับเครื่องมือนี้มีชื่อว่า ดี คิว Test ครับเป็นเครื่องมือที่ใช้กันสากลนะครับทั่วโลกเลยครับสามารถทำให้เด็กๆของเราท่องโลกออนไลน์ไซเบอร์ได้อย่างเหมาะสมครับสนใจไปได้นะครับที่เว็บไซต์ข้างหน้านี้เลยนะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับ เอ เอส อุ่นใจไซเบอร์ครับ